5 ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจเลือกใช้เครื่องล้างจาน HafeleDiy Neo Mate Series Mini size minimal design 2สีสันพาสเทลให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีครีมหรือสีชมพู ล้างสะอาดหมดจดไร้เชื้อแบคทีเรียด้วยโหมดความร้อนสูง ช่วยให้จานชามสะอาดกว่าเดิม พร้อมกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียและพยาธิอัดแน่นด้วย 5 โปรแกรมการล้างแบบ Full Function ล้างปกติ ล้างแบบเข้มข้น ล้างด่วน ล้างประหยัดพลังงาน ล้างผักผลไม้ ลดสารเคมีตกค้าง ขนาดเล็กแต่จุเยอะมาก ได้สูงสุดถึง 60 ชิ้น ติดตั้งง่าย เพียงต่อกับท่อน้ำ แล้วเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย สวยจบทุกความต้องการ ทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และสุขอนามัยที่ดี พร้อมรับประกันสินค้านาน 3 ปี